สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะครั้งนี้เราเจอกันเป็นครั้งแรกฉะนั้นคุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะคุณครูชื่อคุณครูอิ๋วสุทธิดานะคะจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องแรกนะคะเรื่องตัวเราพืชและสัตว์ค่ะจะมีเนื้อหาอย่างไรไปชมกันเลยค่ะเรื่องแรกเรามาทำความรู้จักร่างกายของเราก่อน ร่างกายของเราเนี่ยนะคะเป็นอวัยวะที่มองเห็นเช่นแขนอ่าลองจับแขนตัวเองค่ะแขนขาหน้าตาจมูกเราจะเรียกว่าอวัยวะภายนอกส่วนอวัยวะที่เรามองไม่เห็นเช่นตับหัวใจกระเพาะอาหารเราจะเรียกว่าอวัยวะภายในอวัยวะแต่ละอวัยวะมีความสำคัญที่แตกต่างกันและก็หน้าที่ที่แตกต่างกันด้วยนะคะอันนี้เป็นอวัยวะภายนอกของตัวเรานะคะนักเรียนลองจับตามคุณครูก็ได้นะคะตาหูจมูกปากแขนขาและเท้าจับดูนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าอวัยวะภายนอกเนาะส่วนหน้าที่ของอวัยวะภายนอกก็แตกต่างกันเช่นตาใช้มองดูสิ่งต่างๆหูใช้ฟังเสียงจมูกใช้หายใจและดมกลิ่นปากใช้พูดและกินอาหารแขนและมือใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆส่วนขาใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว อวัยวะภายในของเรามาทำความรู้จักกันนะคะ อันดับแรก ในศีรษะของเราของเรานะคะ จะมีสมองมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ อ่าแล้วก็ลองนักเรียนลองจับ มีอะไรเต้นตุบๆตุบๆในตัวเราไหมคะ อ่าลองใช้มือด้านซ้ายมือของตัวเองนะคะ จับ ไปที่ตรงบริเวณตรงกลางของตัวเรา อ่ะตรงนี้เราจะเรียกว่าหัวใจนะคะ ที่มันเต้นตุบๆอยู่ เรียกว่าหัวใจ ส่วน เยื้องๆไปทางหัวใจเนี่ยจะมีปอด ปอดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองข้างนะคะ ถัดลงมาคือกระเพาะอาหาร พอเรากินข้าวเข้าไปจะสงสัยไหมว่าทำไมมันจะลงไปที่ไหนนะ มันลงไปที่กระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะมีลำไส้ ลำไส้นี่ก็มีลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก แต่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวโตขึ้นนักเรียนจะได้เรียนนะคะ แต่ตอนนี้ให้นักเรียนจำว่าตรงนี้คือส่วนที่เรียกว่าลำไส้
Okay.
ส่วนอวัยวะหน้าที่ของอวัยวะภายในในศีรษะเรามีสมองใช่ไหมคะ สมองเนี่ยจะสั่งการและควบคุมการทำงานของร่างกาย หัวใจ หัวใจ ใช้สูบฉีดเลือด ต่อไปปอดมีสองข้าง ปอดปอด ปอดเนี่ยใช้แลกเปลี่ยนแก๊ส กระเพาะอาหาร ย่อยอาหาร แล้วก็มีลำไส้ ช่วยย่อยและดูดซึมสารอาหาร
Okay.
อันนี้จะเป็นรูป มีเด็กหนึ่งคนใช่ไหมคะกำลังออกกำลังกายอยู่เนาะ ตอนที่เขาออกกำลังกายเนี่ย ต้องอาศัยการทำงานที่สัมพันธ์ของอวัยวะหลายๆชนิด อย่างเช่นในที่นี้จะมีทั้งหมดสามชนิดก็คือตา มองส่งไปถูกไหมแขน แขนใช้ แขนแล้วก็มีขาใช้วิ่ง แขนก็จะสั่นไหวไปถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย เราก็จะใช้ การทำงานกันของอวัยวะที่มันมีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่นนักเรียนตอนนี้ที่กำลังนั่งดูคุณครูอยู่ อ่ากำลังอาจจะดูโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอาจจะดูในคอมพิวเตอร์ นักเรียนก็ต้องใช้ ตาในการมองดูนะคะ มีตาแขนอาจจะใช้จับโทรศัพท์มือถืออยู่ ถูกไหม ก็มี เอ่อ งั้นวันนี้ขอคุณครูขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ
Okay.